สมณีธ อรณาโลเก สมณะในศาสนานี้ไม่เป็นข้าศึกในโลก สมณะแปลว่าผู้สงบ หมายถึงผู้สงบกาย สงบจิต และสงบจากอุปธิกิเลส ไม่ถูกกิเลสครอบงำแล้ว ปฏิบัติตนอยู่ในความเป็นพุทธบุตร ไม่เบียดเบียน ไม่ประหารฆ่าฟัน คำว่าสมณะในศาสนานี้ หมายถึง บุคคลผู้นับถือพระพุทธศาสนา ที่ปฏิบัติตนเพื่อความสงบระงับจากกิเลส ดำเนินตามทางคืออริยมรรคมีองค์แปดประการ บุคคลเหล่านั้นเว้นแล้วจากการเบียดเบียนผู้อื่น ไม่มีจิตคิดจะรบราฆ่าฟันกับใคร มีแต่เมตตาจิตที่แผ่ไปในสรรพสัตว์ทุกจำพวกทุกหมู่เหล่า มีกายกรรมประกอบด้วยเมตตา มีวจีกรรมประกอบด้วยเมตตา และมีมโนกรรมประกอบด้วยเมตตา เมื่อบุคคลเหล่านั้นปฏิบัติตนอยู่อย่างนั้น จึงได้ชื่อว่าเป็นสมณะ และเพราะความที่ปฏิบัติตนดังนั้นเช่นกัน จึงได้ชื่อว่าไม่เป็นข้าศึกของใครๆ